คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาทีกับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาที กับทางช่องลงเป็นยิงของผมอีกเช่นเคยนะครับ ครับ และสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก ประจำวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งผมเองก็นำบทวิเคราะห์นี้ให้ไว้ในกลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีอีกเช่นเคยท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาที เพื่อรับทัศนะฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก เอาไว้ลงทุนก่อนใครก็ลองแอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ที่ ไลน์ แอด แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ หรือถ้าหากท่านใดนะครับไม่สะดวกที่จะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีนะครับ ตอนนี้ทางกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีของเราก็ได้มีการให้ทัศนะในรูปแบบเว็บไซต์นะครับ ชื่อ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์สกอร์ หนึ่งหกแปด ดอท คอม ท่านใดสนใจรับทัศนะในรูปแบบเว็บไซต์นะครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ที่ ไลน์ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ได้เลยนะครับ ครับ และฟุตบอล วี ไอ พี ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของเสือฮอตในค่ำคืนนี้นะครับ จะพาทุกท่านไปลุยศึกฟุตบอลโปรตุเกสลีกครับ เตะเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับ คู่ระหว่างสปอร์ติ้งลิสบอนพบกับซานตาคาร่านะครับ เตะกันที่สนามกลางนะครับ เป็นรอบสี่ทีมสุดท้าย ใครชนะจะเข้าชิงนะครับ สำหรับคู่นี้ มาเริ่มวิเคราะห์กันที่ฟอร์มการเล่นของสปอร์ติ้งลิสบอน ห้า นัดหลังสุดกันนะครับ สปอร์ติ้งลิสบอน ห้า นัดหลังสุดชนะสาม เสมอศูนย์ แล้วก็แพ้ไปสอง นัดล่าสุดแข่งฟุตบอลรายการโปรตุเกสดีหนึ่ง แข่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบสอง สปอร์ติ้งลิสบอนเล่นในบ้านนะครับ เปิดบ้านพ่ายกับสปอร์ติ้งบาก้ามาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อสอง ต่อไปไปเช็คฟอร์มของซานตาคาร่า ห้า นัดหลังสุดทุกรายการนะครับ ซานตาคาร่า ห้า นัดหลังสุดชนะสาม เสมอหนึ่ง แพ้หนึ่งครับ นัดล่าสุดเล่นรายการโปรตุเกสดีหนึ่งนะครับ แข่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซานตาคาร่าบุกไปเยือนโมไรเรนเซ่นะครับ ก็บุกไปชนะมาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ ต่อไปครับไปดูฟอร์มโดยภาพรวม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนซานตาคลาร่าห้า อ่า ห้านัดหลังสุดชนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แพ้ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฟอร์มโดยรวมถือว่าใกล้เคียงกันมากเลยทีเดียวนะครับมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่ถือว่าอยู่ในฟอร์มที่ใช้ได้ด้วยกันทั้งสองทีม ส่วนเรื่องของการยิงประตูและเสียประตู ห้า นัดหลังสุด สปอร์ติ้งลิสบอน ห้า นัดหลังสุดยิงได้ สิบสอง ประตู ยิงได้เฉลี่ยนัดละ สองจุดสี่ ประตูต่อเกม ส่วนเกมรับเสียไป เจ็ด ประตู เสียเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดสี่ ประตูต่อเกม ส่วนซานตาคลาร่า ห้า นัดหลังสุดยิงได้ เก้า ประตู ยิงได้เฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดแปด ประตูต่อเกม ส่วนเกมรับเสียไป หก ประตู เสียเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดสอง ประตูต่อเกมนะครับ ทั้งคู่ถือว่ามีเกมรุกที่ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ โดยเฉพาะสปอร์ติ้งลิสบอนนั้นยิงได้มากกว่านิดหน่อยนะครับ ส่วนเกมรับก็ต้องบอกว่าเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนที่เสียเยอะกว่า แต่ก็ถือว่ามีเสียประตูด้วยกันทั้งคู่นะครับ เสียเฉลี่ยนัดละ หนึ่ง ประตูขึ้นไปนะครับ ก็ถือว่ามีการยิงได้และก็เสียประตูทั้งสองทีม ต่อไปครับไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีม ทั้งคู่เนี่ยเคยเจอกันมาทั้งหมด เจ็ด นัดนะครับ เป็นสปอร์ติ้งลิสบอนนั้นชนะไป หก นะครับ แล้วก็เป็นซานตาคลาร่านั้นชนะไป หนึ่ง นะครับ ก็เป็นสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับที่ทำได้ดีกว่าเมื่อพบกันนะครับ นัดล่าสุดนะครับแข่งฟุตบอลรายการโปรตุเกสดีหนึ่งแข่งเมื่อวันที่ แปด เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับ อ่าเป็นซานตาคลาร่านะครับที่ได้เล่นในบ้านแล้วก็เปิดบ้านเอาชนะสปอร์ติ้งลิสบอนมาด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง ต่อไปครับไปดูในเรื่องของราคาแฮนดิแคปกันนะครับนะราคาแฮนดิแคปนั้นเปิดมาให้สปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ หนึ่ง ลูกนะครับ ก่อนจะค่อยๆนะครับไหลต่อมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับในปัจจุบันนะครับ โดยจ่ายน้ำให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด และจ่ายน้ำให้กับซานตาคลาร่าอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ต่อไปครับไปดูราคานะครับ พูนะครับ อ่าราคาเปิดนะครับเปิดมาบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สี่จุดห้าศูนย์ และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ หกจุดห้าศูนย์ ก็ต้องบอกว่าราคาพูนะครับในราคาเปิด หนึ่งจุดสี่ศูนย์ กับราคาแฮนดิแคปหนึ่งลูกนั้นเป็นราคาพูที่อยู่ในหน้าบอลต่อนะครับนะ หนึ่งลูกที่จะสามารถชนะราคาไปได้นะครับ อ่าส่วนราคาพูในปัจจุบันนะครับ บอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้า ปรับเพิ่มขึ้น ถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สี่จุดห้าศูนย์ จ่ายเท่าเดิม และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดห้า นะครับ ราคาค่อนข้างที่จะย้อนแย้งกันเลยทีเดียวนะครับ ราคาแฮนดิแคปไหลขึ้นแต่ราคาพูนะครับนะ ก็ ปรับ ทีมเยือนลดลงนะครับราคาพูในลักษณะนี้นะครับต้องบอกว่าเหมือนเจ้านั้นเปิดราคาแฮนดิแคปนั้นไหลหนีนะครับแต่ราคาพูนั้นไม่ได้ไหลสอดคล้องตามนั่นเองนะครับแต่เจ้ากลับมองว่าทีมเยือนจะมาสู้ด้วยซ้ำนะครับเมื่อเช็คจากฟอร์มก็ต้องบอกว่า ทีมเยือนอย่างซานตาคลาร่านั้น พอสู้ได้นะครับแต่ผมมองว่าคู่นี้ราคาพูไม่ได้การันตีนะครับน่าจะมีประตูจากทั้งสองฝั่งนะครับเนื่องจากว่าอ่าสปอร์ติ้งลิสบอนเองก็มีเกมรุกที่ยอดเยี่ยมนะครับนะและซานตาคลาร่าเองก็มีเกมรุกที่ยอดเยี่ยมด้วยกันนะครับน่าจะเป็นเกมที่แลกกันสนุกนะครับ อ่ะคู่นี้ผมมองว่าน่าจะมีประตูจากทั้งสองฝั่งสปอร์ติ้งลิสบอน ดีกว่าแน่นะครับในเรื่องของชื่อชั้นฟอร์มการเล่นนะครับแล้วก็เรื่องของสถิติการพบกันเกมรุกดีกว่านะครับแต่ เกมรับสปอร์ติ้งลิสบอนก็เสียเยอะกว่านะครับคู่นี้ ไปลุ้นประตูจากทั้งสองฝั่งกันได้เลยครับ ก็สำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับ เปิดสูงเนี่ยเต็มเวลามาที่ สองจุดห้า นะครับก่อนจะไหลขึ้นมาที่ สอง จุดห้า ควบสามนะครับหรือสองลูกครึ่งควบสามโดยตอนนี้นะครับจ่ายน้ำฝั่งสูงเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า แล้วก็จ่ายน้ำฝั่งต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับ ส่วนราคาสูงต่ำในครึ่งแรกนะครับเปิดมาที่หนึ่งลูกนะครับแล้วก็ตอนนี้ยังอยู่ที่หนึ่งลูกอยู่นะครับจ่ายน้ำฝั่งสูงเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหก จ่ายน้ำฝั่งต่ำอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ก็เรียกว่าสามารถกดเข้าทำกันได้เลยทีเดียวนะครับหรือจะรอสักหน่อยก็ได้นะครับแต่ในกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีเราสามารถกดได้ตั้งแต่ราคาหนึ่งลูกนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือ ศูนย์จุดห้า ลงมานะครับเพื่อลดความเสี่ยงนะครับก็รอราคาตามนี้นะครับถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ตามย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับฟุตบอล วี ไอ พี ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของเสือฮอตในวันนี้นะครับไปฟุตบอลโปรตุเกสลีกครับเตะเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีคู่ระหว่างสปอร์ติ้งลิสบอนพบกับซานตาคาร่านะครับก็ขอให้สมาชิกผู้ติดตามทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยสวัสดีครับ